โอ้โห หลังจากทรัมป์ออกคำเตือนสุดท้ายให้ฮามาสรับแผน 20 ข้อในวันที่ 3 ตุลาคม เพื่อจบสงครามและวางเงื่อนไขสันติภาพ เท่ากับบังคับให้ปาเลสไตน์ยอมจำนน เพราะต้องปลดอาวุธ แถมอนาคตของกาซาอาจถูกส่งให้สหรัฐคุมครับ ฮามาสทนแรงกดดันไม่ไหว ประกาศยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมด พร้อมส่งศพผู้เสียชีวิตคืน เพื่อแลกกับการหยุดยิง และการถอนทัพอิสราเอลออกจากกาซา ฟังดูเหมือนจะจบ เดี๋ยวก่อนครับ ทรัมป์รีบโพสต์เรียกร้องให้อิสราเอลหยุดทิ้งระเบิด แต่อิสราเอลไม่หยุดนะครับ ตามรายงานอัลจาซีรา ตอนนี้กาซายังโดนถล่มหนัก รถหุ้มเกราะติดวัตถุระเบิดถูกจุดตามจุดต่างๆ โดรนก็ไล่ยิงในย่านดาราเจ็ตกับถนนโอมามุกทา คณะเจรจาได้รวมตัวกันที่กรุงไคโร เพื่อหารือข้อตกลงหยุดยิง หลังฮามาสตอบรับในเชิงบวกต่อแผนสันติภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ด้านเนทันยาฮูก็แสดงความหวังว่าจะสามารถนำตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แม้ว่าอิสราเอลจะตัดสินใจเปลี่ยนไปสู่ปฏิบัติการตั้งรับในกาซาตามแรงกดดันโดยตรงจากทรัมป์ แต่หน่วยงานป้องกันพลเรือนกาซารายงานว่าการทิ้งระเบิดของอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไป ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 57 คนตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้สถานการณ์ยังคงน่ากังวล เพราะเนทันยาฮูยืนยันว่ากองทัพอิสราเอลจะยังคงรักษาการควบคุมพื้นที่ลึกในฉนวนกาซาต่อไป ซึ่งอาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลย